เอ้ยโอ้ แล้วแบบอุ้ยเจ๊ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Xforce รถที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดในตอนนี้นะ คือนั่งแค่นี้ก็รู้แล้วอ่ะ จากรถคันนี้ขับอยู่ปัจจุบันอ่ะ ปัจจุบันขับรถสปอร์ตอยู่อ่ะ ยังนั่งไม่สบายเท่า Mitsubishi XForce เลยอ่ะทำไมอยู่ดีๆเอา บริการมาด้วยอ่ะ ไอ้ นี่ท่านผู้ชมถ้าผมพูดอะไรผิดปุ๊บผมโดนเลยนะ สวัสดีแฟนเพจ Mitsubishi ทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วกับแรงทุกโปร by โจ้มิตซูวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Xforce รถที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดในตอนนี้นะ แต่ว่าวันนี้มันจะพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราได้รับเกียรติจากเจ้าของชุดแต่งแบรนด์ Carline นะ มาด้วยตัวเองแล้วก็เอาชุดแต่งมาติดให้เราด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมตัวรถคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่าวันนี้เราจะรีวิวแบบเต็มฉบับนะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ เจ็ด Drive Mode ของตัว Xforce ตัวนี้นะฮะแล้วก็รีวิวรอบคัน อุปกรณ์ตกแต่งตั้งแต่ตัว Ignite จนมาถึงตัว Ultimate X ว่ามีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆก่อนนะ ตัวที่เรารีวิวอยู่ตัวนี้จะเป็นตัว Ultimate นะฮะ ก็คือจะเป็นตัวรองท็อป แต่ว่านี่เราพิเศษเราใส่เจ้าชุดแต่ง Carline มาด้วย นี่คุณดูการเดินเส้นของเขา โอ้โห คุมโทนจัดใส่สีเขียวสะท้อนแสงมาด้วยนะฮะ ชุดแต่งตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะ Carline ไม่ได้มีแค่ Xforce นะครับที่ทำขึ้นมา ตอนนี้จะมีเจ้าตัว xpander ขึ้นมาด้วยนะที่ Carline เขาทำขึ้นมา ต้องฝากชุดแต่งแบรนด์น้องใหม่แบรนด์นี้ไว้ด้วยนะ นี่เดินมาดูด้านข้างจะทำมาเป็นสีใกล้ๆกับสีเทาดำนะ ตัวนี้จะเป็นสีคล้ายๆเทานมนะ แล้วมีตัดตรงนี้ด้วย แบรนด์ Carline จะอยู่ตรงนี้เลย ดีไซน์เขาทำดีนะ ด้านหลังจะมีแบบท่อให้เลือกด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นท่อหลอกนะ ไม่ใช่ท่อจริงนะ ต้องแจ้งไว้ก่อน แต่ว่าทำออกมาเป็นท่อคู่นะ ต้องบอกว่าแบรนด์ Carline เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ทำชุดแต่งออกมาได้ดีนะฮะ การเดินเส้น การประกอบวัสดุมีคุณภาพมากนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปสัมภาษณ์เขาดีกว่าว่าแรงบันดาลใจในการทำชุดแต่ง Carline เนี่ยมาจากไหน แล้วก็เขามีโปรโมชั่นอะไรสำหรับลูกค้าที่กำลังจะซื้อรถ Mitsubishi บ้างนะ อ่ะเราอยู่กับเจ้าของ Carline แล้วนะฮะพี่มอสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างทำไมอยู่ดีๆถึง กระโดดขึ้นมาทำเองเลย
ผมเป็นคนชอบแต่งรถด้วยแล้วก็
เออใช่ปาเจโร่คุณแน่นเลยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่เออ
ใช่ <laughs> แล้วก็ผมเป็นคนใช้มิตซูอยู่แล้วแล้วก็คนรู้รู้จักผมในวงการมิตซูจะเยอะจะค่อนข้างจะเยอะเลย
อืม เยอะเยอะมากนะเท่าเท่าที่ผมดูอ่ะ
ครับแล้วก็ที่ผมทำมาเนี่ยคือเจ้าตัวนี้แหละ Xforce เนี่ยผมออกมาทำตัวเองด้วยของตัวเองเนี่ยเพราะว่าผมได้ข่าวมันจะเข้ามาบ้านเราเพราะว่า
อ่า อ่า อืม
ผมไปเช็คมา
แล้วข่าวไวกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยนะแต่เรายังไม่รู้เลยคนผลิตชุดแต่งรู้แล้วโอ้โห
ก็คือผมไปดูแบบทางต่างประเทศมาแล้วอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะมาบ้านเราผมก็เลยออกแบบไว้คร่าวๆคิดไว้แล้วเตรียมไว้แล้วว่าผมอยากได้คอนเซปต์ชุดแต่งประมาณนี้คือไม่ใหญ่ออกซิ่งนิดๆแต่ว่าต้องเป็นดู luxury หน่อยอ่า
อ่า อ่า อ่าออกซิ่งนิดๆมันติดใจวัยรุ่นได้ด้วยอ่า
ใช่เพราะว่าเกรดรถประมาณนี้น่าจะเป็นกลางๆคนใช้อ่าครับผม
อ่าเฮ้ยแต่แต่ผมบอกเลยนะวัสดุทำดีมากเลยนะ
ครับผม
แล้ววันนี้เอาทำไมอยู่ดีๆเอา บริการมาด้วยเหรอ
เป็น
ไหนๆเข้ามานี่เข้ากล้องมานี่
อันนี้อันนี้สั่งพิเศษมาครับก็คือแบกายเราคิดไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา
สั่งพิเศษมา อ่านี่ท่านผู้ชมถ้าผมพูดอะไรผิดปุ๊บผมโดนเลยนะ <laughs>
<laughs>
อันนี้ก็คือ marketing ของ Carline เขานะก็คือผมเห็นแล้วไปลงรูปไว้ในกลุ่ม
ใช่ครับ
Xforce
ใช่
เออก็ก็ก็เป็นในสองตัวสามตัวบาทเนี่ยที่ที่กำลังทำชุดแต่งอยู่อ่ะเออไอ้ ถ้าผมพูดอะไรผิดปุ๊บผมโดนเลยนะ โอ้ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยนี่อุตส่าห์ไปเปลี่ยนชุดให้กูเลย <laughs> แล้วนี่ผมถามนิดนึงโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่เขาเห็นคลิปนี้อยู่
ครับ ครับก็คือโปรโปรโมชั่นน่ะผมมาตั้งขายปกติทั่วไปเลยคือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
อันนี้คือราคาหน้าร้านถูกไหมขายลูกค้าปกติ
นั่นคือราคาหน้าร้านครับผม ใช่ครับตอนนี้จัดโปรพิเศษช่วงเปิดตัวเหลือ เก้าพันเก้าร้อย บาท
เอาแหละแคปหน้าจอไว้นะทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นราคาไว้เลยนะฮะ
ครับผม ครับ
เก้าพันเก้าร้อย บาทแล้วถ้าเกิดว่าแคปหน้าจอไปเนี่ยไปซื้อกับคุณมอสเขาเนี่ยถ้าเขาไม่ขาย
ลูกค้า
เก้าพันเก้าร้อย บาทมาฟ้องผมได้เลย
เพราะว่าลูกค้าสาสามารถเลือกได้ว่าต้องการแบบมีไฟไหมหรือต้องการแบบไม่มีไฟ
อืม อืม
ลูกค้าบางคนเขาจะค่อนข้างจะซีเรียสกับเรื่องไฟเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าไฟเราอ่ะมีกล่องควบคุมหลักแยกต่างหากเราจะไม่ดึงที่เป็นไฮบริด
อ่า อ่าก็คือเป็น safety เป็น safety ในตัวเลยไม่ต้องไปห่วงว่าแบบติดไฟไฟไม่พอนั่นนู่นนี่
เราจะไม่ยุ่งเลยเราจะมีกล่อง safety ครับ ใช่ครับ ไม่มีไม่มีแน่นอนเราจะไม่จ้ำจากตูดกล่องอย่างครับผม
ไม่มีแน่นอน อืมยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยขอบคุณทาง
ครับผม
Carline มากเลยที่อุตส่าห์เอาชุดแต่งเท่ๆเฟี้ยวๆแบบนี้มาติดไว้ให้ที่โชว์รูมนะฮะ
ครับ ครับ ได้ครับครับผมก็สนใจชุดแต่ง Carline ครับติดต่อ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง สอง ครับ add ไลน์ก็เบอร์โทรนี้ได้เลย
บอกมาจากคุณโจ้นะเพราะว่าผมจะได้ไปเบิกค่าคอมกับเขาด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถแล้วก็ระบบการใช้งานของเจ้าตัว Mitsubishi XForce ตัวนี้ว่าระบบการใช้งานมีกี่ drive mode นะฮะแล้วได้อะไรไปบ้างนะฮะไป Let's go เดี๋ยวเราจะพาไปทดสอบการขับขี่จริงๆนะแล้วก็ทดสอบเรื่อง เจ็ด Drive Mode ของเจ้าตัว Xforce ตัวนี้ด้วยนะว่าการขับขี่มันนุ่มนวลเหมือนที่คนอื่นเขาพูดกันมาหรือเปล่าที่ผมยังไม่ยอมทำคลิปเนี่ยเพราะว่าคือผมอยากลองด้วยตัวเองลองให้รู้แล้วค่อยมาทำอันนี้ก็คือจะเรียวๆเลยนะไม่มีการเซตอ่ะเอาออกตัวก่อนเลย เฮ้ยดี ดีออกตัวดีเป็นเครื่องพันหกอ่ะเออแต่แต่การออกตัวเออใช่ออกตัวเหมือนรถไฟฟ้าเลย
ใช่ใช่
พอรถไฟฟ้ามันไม่มีเครื่องยนต์ใช่ไหม
มอเตอร์ล้วน
เออมอเตอร์ล้วนรถไฟฟ้ามันเลยปื๊ดได้เลยอันนี้มันก็ปื๊ดได้เลยเหมือนกันนะ
อารมณ์เดียวกันเลย
ใช่เจ้าตัวเนี้ยเขาจะย้ายตรงฐานเกียร์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเจ็ด drive mode อยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเขาเปลี่ยนตัวเบรกมือไฟฟ้ามาอยู่ด้านซ้ายแต่ปุ่ม push start มันมันวางไว้ตรงนี้ถูกต้องแล้วแหละดีไซน์มันเออดีไซน์มันดูสวยขึ้นเว้ย
รถไฟฟ้าเลย
นี่อัตราเร่งดีมากเลยตอนนี้ผมอยู่ในโหมด normal mode นะโอ้โห อัตราเร่งแม่งดีมากกดนิดเดียวเอง เออแล้วพวงมาลัยนี้เป็น multifunction แล้วนะสามารถเลือกฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะระบบ Cruise Control มาแล้วสั่งการด้วยเสียงมาแล้ว มี Adaptive ด้วยฟังเสียงแตรหน่อย เอ้ยน่ารักเสียงแตรน่ารักอยู่โอเคมี blind spot มาให้แล้วนะเพราะว่าเจ้าตัวที่เรา test กันอยู่นี่จะเป็นตัวเกรดรุ่น Ultimate X นะราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพันบาทถ้าตัวรองท็อปตัว Ultimate จะอยู่ที่หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันบาทนะส่วนตัว Ignite ที่เป็นตัวเริ่มต้นก็ถือว่าเป็นตัวสุดคุ้มแล้วก็ค่อนข้างที่จะมียอดจองเข้ามาเยอะเหมือนกันนะราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่แล้วก็ระบบตัดแสงเวลาขับตอนกลางคืนนะนี่ผมเห็นเขาดราม่ากันในในกลุ่ม Xforce นะว่าเรื่องไฟเลี้ยวด้านท้ายเนี่ยโอ้โหเล็กนิดเดียวเดี๋ยวผมลงไปรีวิวให้ดูว่ามันเล็กนิดเดียวจริงหรือเปล่าแต่ด้านหน้านี่คือมันไม่ใช่ไฟเลี้ยวอ่ะด้านหน้าด้านหน้ามันคือไฟเลี้ยว คือแม่งใหญ่มากอ่ะแม่งชัดจัดอ่ะไฟเลี้ยวด้านหน้าอ่ะเปลี่ยน drive mode เลยเดี๋ยวลองลองเล่น drive mode ละอ่าเราจะอยู่กันที่โหมด wet นะโหมด wet เนี่ยก็คือเราจะใช้ในกรณีที่ถนนเปียกหมาดๆถึงขั้นฝนตกนะฮะเฮ้ยแต่การทำงานของล้อมันเปลี่ยนไปว่ะ ใช่ใช่มันจะฝืดหน่อยๆเว้ยแต่จริงๆก็อยาก test ตรงถนนฝนตกให้ดูนะแต่ว่าตอนนี้ฝนยังไม่ตกเลย และอีกหนึ่งโหมด gravel gravel นี่ไว้วิ่งทางขรุขระนะทางลูกรังมีหินนิดๆนะเจอนี่เดี๋ยว test ตรงนี้เลย ปึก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  ปึ๊บ ก็ต้องบอกว่าเอ้ยเบรกมันจับดีนะแล้วก็ช่วงล่างดีนะเบาะนั่งสบายนะเว้ยเจมันไม่เมื่อยอ่ะคือนั่งแค่นี้ก็รู้แล้วอ่ะจากรถคันนี้ขับอยู่ปัจจุบันอ่ะปัจจุบันขับรถสปอร์ตอยู่อ่ะยังนั่งไม่สบายเท่า Mitsubishi XForce เลยอ่ะแค่เบาะก็คุ้มแล้ว นี่ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Tarmac แล้วนะ Tarmac เนี่ยจะเห็นผลชัดเวลาแบบว่าเราขับสวีทสวาร์ทหน่อยอ่ะเพราะว่า Tarmac มันจะถ่วงล้อเลยให้รถแบบเกาะถนนแบบจัดๆอ่ะเพราะว่า Tarmac มันเป็นทางขึ้นเขาอ่ะไอโหมดเนี้ยเคยเห็นอยู่นะแต่ว่ามันอยู่ในรุ่นของตัว Outlander มันจะช่วยช่วยช่วยเวลาเหมือนเราปล่อยคันเร่งใช่ไหมรถอ่ะมันจะมันจะเหมือนแบบว่ามีเบรกอัตโนมัติแบบนิดๆอ่ะเพื่อแบบว่าเบนทุกอย่างกลับเข้าไปอยู่ในแบตเตอรี่อ่ะเก็บไฟอ่ะก็เหมือนกับวิ่ง Charger แหละแต่เพียงแค่ว่าตัวนี้มันถ่วงล้อว่ะมันเกาะถนนอ่ะรู้เลยเนี่ยมันหน่วงแบบหน่วงเลยอ่ะก็ต้องไปรีวิวที่เขาใหญ่อ่ะเท่าทีเออแล้วจะบอกว่าแอร์แอร์ตัวเนี้ยคือมันมีระบบ Nano X ด้วยนะ คือเหมือนถ้าเกิดว่าเจอกลิ่นไม่พึงประสงค์อ่ะ แบบมีคนตดบนรถอะบุหรี่อะไรที่มันเป็นกลิ่นที่แบบไม่ดีอะ
ทำอาหารหก
เออไม่ได้กลิ่นเลยนะเมื่อกี้ผมตดไปสองทีไม่เห็นมีใครแบบมีอาการอะไรเลย เออก็ถือว่าเก็บกลิ่นได้ดีนะ
ผมก็ตด
เอามึงด้วยเหรอ หมดมัดคราวนี้ก็คือทาง offroad เลยอะจะบอกว่าเหมือนเราซื้อรถกระบะที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่มันมาอยู่ใน segment ของรถ suv ที่เป็นแบบกึ่งรถครอบครัวอะไรเงี้ยก็ถือว่าคุ้มนะเนี่ยแบตเดียวแบตแบตเตอรี่เต็มแล้วนะที่ที่เราขับมาเมื่อกี้ใช้ผสมกับน้ำมันแบตผสมน้ำมันในแบตเต็มแล้วนะอ่าแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูนะครับว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรต่างๆให้เราเล่นบ้างนะเฮ้ยอันนี้มันลำโพงยามาฮ่านี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ นี่ตัวท็อปมันมีลำโพงยามาฮ่านี่ ดูดิโอ้โห ยังไม่ได้ฟังเสียงอะไรเลยอ่ะเนี่ยเปิดเพลงให้เซิร์งอะเด
เลิกกักแล้วเรา
ไปที่ อี วี Mode อันนี้เราจะเข้าสู่ อี วี Mode แล้วนะ อี วี Mode เนี่ยคือเราจะใช้ไฟฟ้าวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมจะบอกว่ามันเป็นรถ Full Hybrid ที่ Full Hybrid จริงๆตอนนี้เครื่องยนต์ไม่ทำงานละ จะเป็นการใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วอัตราการเร่งอ่ะผมจะบอกว่าไม่ได้แพ้รถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเอ้ยโอ้ แล้วแบบอุ้ยเจ โอ้
เฮ้ย
เวอร์เวอร์อันนี้เวอร์ละอันนี้เวอร์ละ ก็ถือว่าครบเครื่องนะ Xforce อ่ะผมจะบอกว่า Headroom ก็ค่อนข้างที่จะเหลือเยอะนะเนี่ยดูดิผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Headroom ก็ยังเหลือนะ โอ้โห Headroom เหลือเยอะถ้าอย่างเงี้ยนี่เพิ่งจะปรับเบาะเองเนี่ย
เออบอกไฟฟ้าด้วย
เยอะเลยเนี่ยเบาะเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วรถเรามันเท่โคตรโหดโคตรอันตรายขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าโหมด charger แล้วนะอ่ะโหมด charger เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ละเครื่องยนต์มาละเนี่ยดูหน้าจอเลยเฮ้ยเจเจ pan มานี้หน่อยดิ pan มาหน้าจอหน่อยเออ พอเราปล่อยคันเร่งปุ๊บอ่ะละนี่มันจะชาร์จเข้าไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่นะเวลาเราปล่อยคันเร่งไปเนี่ยอยากได้ว่ะ
เอาดิ
และเราอยู่กับเจ้าตัว Xforce Ultimate X แล้วนะเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวเจ้าคันนี้สักนิดสักหน่อยนะนี่ตัว Ultimate X จะมาพร้อมตัวอักษร Xforce ด้านหน้าเลยนะแต่ถ้าใส่ชุดแต่งของ Carline นี่ต้องบอกว่าลงตัวนะบอกมาจากคุณโจ้นะเพราะว่าผมจะได้ไปเบิกค่าคอมเบิกค่าคอมเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูกุญแจอยู่นี่นะเปิดได้เลยปึ๊บ หูยและไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วด้วยนะด้านข้างเนี่ยแม็กจะเป็นแม็กขอบสิบแปดมาพร้อมยาง Bridgestone นะตัว Ultimate X เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะกล้องมองหลังเป็นสามร้อยหกสิบองศาแล้วด้วยนะนี่และมาพร้อม scuff plate ตัวนี้ด้วยนะ อันนี้คือสตาร์ทรถแล้วนะเงียบจัดเลยอะ แอร์พากูปิวเลยเมื่อกี้ นี่แอร์จะมีระบบ Max Cool มาให้แล้ว แล้วก็จะมีระบบ Nano X มาให้ด้วยนะ เวลากลิ่นเข้าห้องโดยสารอย่างเงี้ย เจ้าตัว Nano X เนี่ยก็คือจะทำงานอัตโนมัติเลยนะ มี Wireless Charger อยู่ตรงนี้นะเจ็ด Drive Mode อยู่ด้านนี้นะปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็นี่ เบรกมือไฟฟ้าจะอยู่ทางด้านซ้าย พวงมาลัยจะเป็น multifunction แล้วนะเจ็ด Drive Mode ก็ตามที่เราพาไปทดลองขับกันเมื่อกี้เลยนะฮะจะบอกว่าภายในกว้างนะ แล้วก็เครื่องเสียงได้ของ Yamaha ด้วยนะฮะเบาะปรับไฟฟ้านะโอ้ย เขาชอบเลยว่ะ ด้านหลังนั่งสบายนะ กว้างด้วยนะ เนี่ย ดูดิ หัวเข่าอ่ะ เหลือเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ย เอียงได้ขนาดนี้เลยนะ เอ็นเอ็นไม่ใช่เอียงโหนั่งสบาย headroom เหลือเยอะนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง นี่เขาเขาติเรื่องไฟเลี้ยวกันมาด้วยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าไฟเลี้ยวด้านท้ายอ่ะเล็กมากเลย แต่ว่าดูไฟเบรกดิ มันก็เล็กจริงอะแหละ ก็ต้องยอมอะแหละ แต่ว่าเรามีอัปเกรดไฟเลี้ยวด้วยนะฮะ ไฟเลี้ยวทางด้านหลังเนี่ย เราอัปเกรดได้นะ นี่ประตูท้ายเป็นแบบไฟฟ้าแล้วด้วยนะ เนี่ยมันกว้างนะ ถ่ายเข้าไปด้านในอย่างเงี้ย กว้างมากเลยอ่ะ ไปหน้ารถ โปรโมชั่นสำหรับเจ้า Mitsubishi XForce ตัวนี้นะ จะบอกว่าดาวเริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หรือว่าเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็ได้นะ เราฟรีเคมีภัณฑ์ให้อีก ห้า ปีนะฮะ ก็คือในกรณีเราเข้าศูนย์บริการเนี่ยน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำยาหล่อเย็นทุกอย่างฟรีหมดที่เป็นของเหลวฟรีทุกระยะนะฮะ ดาวเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ตั้งแต่ตัว Ignite ขึ้นมาเลยนะฮะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถโทรเข้ามาสอบถามเราก่อนได้นะฮะ แต่ว่าตอนเนี้ยรถเนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงนะฮะ แต่ว่าทยอยเริ่มเริ่มทยอยลงมาที่โชว์รูมพร้อมส่งมอบกันเกือบทั้งหมดแล้วนะฮะ แทบจะทุกสีแล้วด้วยนะ ท่านใดสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ แล้วก็โทรหาเราได้เลยถ้าต้องการรถเท่ๆแบบนี้ ถ้าจองแล้วมาจากคลิปนี้นะ อย่าลืมนะ เราฟรีชุดแต่งของแบรนด์ Carline ให้เลยนะ ไป ยังเหรอ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ไปเฮ้ยไม่ไม่เป็นไร เออ ดูเลยเอาเส้นกูวะ เออ Carline เขาก็ทำแปลกๆเลย